เรื่องของภูตผีจิตวิญญาณที่เป็นเรื่องจริงๆเนี่ยท่านผู้ฟังที่มีหลักฐานยืนยันได้ชัดเจน ท่านผู้ฟังเคยได้ยินคำว่าไฟผีไหมครับไฟผีเนี่ยมันลุกขึ้นมาเอง โดยที่ไม่ต้องมีเชื้อเพลิงอะไรทั้งนั้น ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตของบริษัทมอเตอร์เอเชียในปีนังประเทศมาเลเซีย เกิดอัคคีภัยเผาผลาญสถานที่ไปหลายส่วน ความเสียหายคิดเป็นมูลค่าหลายล้านเหรียญมาเลเซีย สาเหตุที่เกิดเพลิงไหม้เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบไม่พบ เพียงแต่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นไฟฟ้าช็อต หลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้แล้วก็เกิดเปลวไฟลุกวูบขึ้นมาอีกโดยไม่มีเหตุไม่มีผล ทำให้ต้องรีบดับไฟกันโกลาหล แล้วก็เหตุการณ์ที่มีเปลวไฟลุกขึ้นมาอย่างประหลาดนับสิบครั้งก็ทำให้ทางการต้องส่งเจ้าหน้าที่สองชุด ผลัดเปลี่ยนกันมาประจำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อเตรียมดับไฟอย่างทันท่วงที เจ้าของซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้ติดต่อกับหัวหน้าชาวปาปัวนิวกินีที่เก่งทางไสยศาสตร์ให้มาทำพิธีตรวจดู ว่าเหตุไฉนจึงได้เกิดเพลิงลุกไหม้ เหมือนกับคอยจ้องจะทำลายล้างสถานที่แห่งนี้นัก หัวหน้าปาปัวนิวกินีก็ตรวจดูแล้วก็แจ้งให้ทราบว่าสถานที่นี้ มี วิญญาณสิงสถิตอยู่ แล้วก็รับอาสาจะขับไล่ให้แต่ว่าทำไม่สำเร็จเนื่องจากเป็นวิญญาณที่มีอิทธิฤทธิ์กล้าแข็งมาก เรื่องวิญญาณที่สิงสู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนี่เป็นเรื่องใหญ่พอสมควรทีเดียว เพราะถ้าหากว่าปราบผีไม่ได้ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ก็คงทำการซ่อมแล้วก็เปิดกิจการไม่ได้ ดังนั้นก็มีการเสาะหาผู้ที่มีความสามารถปราบผี ไปทำพิธีขับไล่ผี ที่มาเลเซียมีผู้รู้จักพระอาจารย์จำเนียรศีลเศรษโถวัดถ้ำเสือวิปัสสนาจังหวัดกระบี่ว่าเป็นผู้ทรงฌาน สามารถสยบวิญญาณร้ายมานับไม่ถ้วนแล้ว ก็มีการติดต่อขอนิมนต์ท่านไปช่วยสงเคราะห์โดยผ่านทางพระครูผันวัดทรายขาว ซึ่งมักจะมีกิจนิมนต์เดินทางไปกัวลาลัมเปอร์อยู่บ่อยๆพระครูผันก็มาพบพระอาจารย์จำเนียรก็เล่าให้ท่านได้รับรู้ เรื่องวิญญาณที่สิงอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็นิมนต์ให้ท่านไปช่วยเมตตาสงเคราะห์ พระอาจารย์จำเนียรก็ยังไม่รับปากว่าจะกระทำสำเร็จหรือไม่ แต่ว่าจะไปตรวจสอบดูให้ก่อน จากนั้นพระอาจารย์จำเนียรก็เดินทางไปยังมาเลเซีย พร้อมกับพระครูผัน เมื่อไปถึงปีนังเจ้าของซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้จัดเตรียมพาหนะมารับพระอาจารย์จำเนียรไปตรวจดูสถานที่ทันที แล้วก็เล่าให้ท่านฟังว่า ก่อนที่ท่านจะมาถึงก็เกิดไฟลุกขึ้นมาเองหลายครั้งแล้ว เมื่อพระอาจารย์จำเนียรไปถึงหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตวิญญาณร้ายก็เหมือนกับต้องการท้าทายแสดงความไม่ยำเกรงพระภิกษุไทย ก็บันดาลให้เกิดเปลวเพลิงลุกฮือขึ้นมาภายในซูเปอร์มาร์เก็ต เจ้าหน้าที่ดับเพลิงซึ่งคอยระวังเหตุร้ายอยู่แล้วก็รีบเข้าไปดับไฟกันชุลมุนจนกระทั่งเพลิงสงบ พระอาจารย์จำเนียรยังไม่ได้เข้าไปภายในสถานที่ เพียงแต่ล้วงลงไปในย่ามหยิบเหรียญจปรของท่านขึ้นมาสงบจิตจนแน่วแน่ แล้วก็ถามพระจปรในใจว่าวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ณสถานที่นี้มีความเป็นมาอย่างไร ก็ได้คำตอบมาว่าที่ดินซึ่งใช้ก่อสร้างซูเปอร์มาร์เก็ตอันนี้ก่อนนี้เคยเป็นสถานที่ตั้งของมัสยิดเก่าตั้งแต่โบราณเมื่อสองร้อยปีก่อน กระทั่งมัสยิดชำรุดทรุดโทรมพังทลายไปหมด และที่มัสยิดเก่าแห่งนี้มีผู้คนล้มตายเนื่องจากเป็นอหิวาตกโรคจำนวนไม่น้อย วิญญาณผู้ตายยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดก็สิงสถิตอยู่ที่นี่ ต่อมาได้มีการปลูกสร้างซูเปอร์มาร์เก็ตขึ้น ผู้ที่อยู่เนี่ยเป็นคนจีน ก็ทิ้งเศษอาหารซึ่งมีส่วนของหมูลงไป ก็ทำให้วิญญาณเหล่านั้นโกรธแค้นก็บันดาลให้เกิดไฟลุกไหม้ พระอาจารย์จำเนียรถามต่อไปอีกว่าจะให้ทำอย่างไรถึงจะยุติเรื่องร้ายนี้ให้จบสิ้นลงได้ ก็มีคำตอบว่าให้เจ้าของสถานที่เนี่ยจ่ายค่าเช่าสถานที่เนี้ยปีละสิบเหรียญ โดยมอบให้แก่มัสยิดอิสลามตลอดไป นอกจากนี้พระอาจารย์จำเนียรก็ยังบอกว่าจะทำห้องห้องหนึ่งภายในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยให้เป็นเขตหวงห้าม โดยสมมุติให้เป็นมัสยิดจำลอง ของเหล่าวิญญาณทั้งหลาย แล้วก็จะห้ามไม่ให้คนอื่นคนนอกศาสนาเข้าไปภายในห้องนี้ จากนั้นพระอาจารย์จำเนียรก็เข้าไปภายในซูเปอร์ ก็บอกเจ้าของสถานที่ให้จัดหาห้องมาให้ห้องหนึ่ง แล้วก็ได้ห้องของฝ่ายธุรการชั้นบน แล้วก็ขนของในห้องไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้ตู้เอกสารและคอมพิวเตอร์ออกจนหมดเหลือแต่ห้องเปล่าๆเจ้าของสถานที่ก็ถามพระอาจารย์จำเนียรว่าจะทำอะไรต่อไป พระอาจารย์จำเนียรท่านก็บอกว่าจะทำน้ำมนต์พรมน้ำมนต์ให้ เมื่อพนักงานเข้ามาทำความสะอาดในห้องนั้นเรียบร้อย พระอาจารย์จำเนียรและพระครูผันก็เข้าไปในห้อง จุดเทียนขึ้น จากนั้นพระอาจารย์จำเนียรก็ทำพิธีอัญเชิญวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ให้เข้ามาในห้องซึ่งจำลองเป็นมัสยิด แต่ว่ามีหัวหน้าผีเข้ามาเพียงคนเดียว ส่วนผีบริวารนี่คอยอยู่รอบๆภายนอก พระอาจารย์จำเนียรก็บอกกล่าวให้หัวหน้าของเขารับรู้ว่าห้องนี้จะไม่มีคนต่างศาสนาล่วงละเมิดเข้ามา ขอให้วิญญาณทั้งหลายเข้ามาสวดมนต์กันตามศาสนาของตนได้ทุกเวลา จากนั้นพระอาจารย์ก็นั่งสมาธิแผ่เมตตา ส่วนพระครูผันก็สวดวิปัสสิทำน้ำมนต์ ขณะที่พระอาจารย์จำเนียรกำลังแผ่เมตตาก็ปรากฏว่า มีเฒ่าแก่เซียงเป็นนักธุรกิจซึ่งเป็นหุ้นส่วนในซูเปอร์มาร์เก็ตก็เข้ามาในห้อง เฒ่าแก่เซียงคนนี้นอกจากเป็นคนไม่นับถือไม่ศรัทธาอะไรแล้วยังดื้อรั้นถือดี เพราะว่าตัวเองมีอาจารย์เป็นคนจีน เฒ่าแก่เซียงก็ทรุดตัวลงนั่งข้างหลังพระอาจารย์จำเนียร แล้วยื่นหน้าเข้าไปถามว่า ผีมันเอาไฟมาจากไหนอาจารย์ฮะ แล้ว ผีมันเอาไฟมาจากไหนอ่ะ มันจะมีไม้ขีดมาจุดได้เหรอ แล้วมันทำยังไงมันเป็นเรื่องของผีอะเปล่า พระอาจารย์จำเนียรได้ยินคำถามแต่ท่านกำลังสวดก็ไม่สามารถอธิบายให้คำตอบได้ ทีนี้หัวหน้าผีเนี่ยเป็นอธิสมานกายคือรูปกายที่มองไม่เห็นคงจะไม่ชอบหน้าเฒ่าแก่เสียง หรือว่าบังเกิดโทสะที่เฒ่าแก่เสียงใช้คำพูดประหนึ่งหยามหมิ่นว่าไม่มีฤทธิ์จริง ก็เพ่งไปที่เปลวเทียนจนเปลวเทียนติดเป็นกสิณไฟแล้วกสิณไฟลุกพรึบ ไฟลุกพรึบขึ้นมาตรงพื้นเบื้องหน้าพระภิกษุทั้งสองรูป พระครูผันตกใจไม่ทันยั้งคิดยกบาตรน้ำมนต์สาดโครมเข้าใส่เปลวไฟ ก็ไปโดนเอาวิญญาณของหัวหน้าผีซึ่งอยู่ตรงนั้นคราวนี้ชุลมุนกัน เพราะว่าหัวหน้าผีซึ่งโดนน้ำมนต์เต็มที่ทะยานพรวดสวนเข้ามาเป็นรูปร่างสูงใหญ่เลือนๆสีดำหัวหน้าผีนี่ชนเฒ่าแก่เสียงกระเด็นหงายไปถึงกับนาฬิการาคาแพงหลุดจากข้อมือ แล้วก็พุ่งออกจากห้องชนกระป๋องที่ขวางหน้านี่ดังสนั่น จากนั้นก็วิ่งลงบันไดเลื่อน เวลานั้นมีหนุ่มอิสลามสองคนกำลังเดินสวนมาจะขึ้นบันไดเลื่อน ก็ถูกวิญญาณในชนล้มระเนระนาด เสร็จแล้วหัวหน้าผีนี่ก็ยังทะยานไปชนเสาหักไปอีกต้นหนึ่งก่อนที่จะเตลิดออกไปนอกตัวอาคาร แล้วตอนที่กำลังจะออกไปเนี่ยมีรถเก๋งคันหนึ่ง แล่นมาจอดเทียบกับฟุตบาทตรงประตูทางเข้าออกพอดีเท่ากับขวางหน้าโดยตรงเลย ถูก หัวหน้าผีนี่ชนรถเต็มเหนียวเสียงปังตัวรถเฉปัดออกไปเลยเจ้าของรถตกใจสุดขีดเปิดประตูออกมาได้วิ่งแนบเลย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีคนเห็น แล้วก็อยู่ในที่เกิดเหตุจำนวนมาก ทุกคนก็พากันตื่นตระหนกที่เห็นฤทธิ์ผีอย่างจัง และคิดว่าผีคงจะอาละวาด แต่จริงๆแล้วการที่หัวหน้าผีเผ่นโผนโจรทะยานออกมาจากห้อง ก็เนื่องจากไปโดนน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เป็นสำคัญเพราะน้ำมนต์นั้นร้อนแรงยิ่งกว่าน้ำเดือดเป็นร้อยเป็นพันเท่า เวลากระทบเข้ากับร่างผีก็ปวดแสบปวดร้อนสุดจะพรรณนา พระอาจารย์จำเนียรพระครูผันแล้วก็เฒ่าแก่เสียงตลอดจนคนอื่นๆก็รีบลงมาจากชั้นบน มีคนบอกกันเซ็งแซ่ชี้มือกันใหญ่เห็นผีไปทางนั้นไปทางนี้วุ่นวายไปหมด แต่พระอาจารย์จำเนียรท่านรู้ ว่าหัวหน้าผีนี่จะไปที่ไหน ก็ตรงไปขึ้นรถซึ่งจัดเตรียมไปแล้วโดยมีพระครูผันกับเฒ่าแก่เสียงร่วมเดินทางไปด้วยจุดหมายปลายทางก็คือที่บ้านเฒ่าแก่เสียง บ้านเฒ่าแก่เสียงอยู่ไกลออกไปประมาณสี่สิบกว่ากิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณสามสิบนาที มาถึงปากทางจะเข้าบ้านเฒ่าแก่เสียงก็เห็นคนจำนวนมากมายยืนมุงกันเต็มหน้าบ้านไปหมด ตอนแรกก็คิดว่ามีอุบัติเหตุเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้น พระอาจารย์จำเนียรพระครูผันแล้วก็เฒ่าแก่เสียงก็ลงจากรถเข้าไปสอบถามคนที่มุงดู ได้ความว่าก่อนที่ท่านจะมาถึง อยู่ดีๆก็เกิดเสียงดังโครมครามโครมครามขึ้นที่บ้านเฒ่าแก่เสียง คนที่อยู่ในบ้านวิ่งหน้าตาตื่นออกมาตะโกนบอกผีอาละวาดรื้อบ้าน ชาวบ้านละแวกนั้นต่างก็ออกมาดูกันเป็นกลุ่มใหญ่ ทุกคนก็เห็นภาพอันเหลือเชื่อและน่าขนลุกมันเป็นเงาที่ถูกยับหักลงมาเป็นแถบแถบ พระอาจารย์จำเนียรพระครูผันแล้วก็เฒ่าแก่เซียง ก็มองไปที่บ้านก็เห็นสภาพบ้านเป็นจริงตามที่ชาวบ้านเล่าให้ฟัง สำหรับเฒ่าแก่เซียงนั้นแทบจะเป็นลมล้มทั้งยืนเมื่อเห็นบ้านตัวเองเสียหายอย่างนั้น เรื่องผีซูเปอร์มาร์เก็ตเรื่องนี้พระอาจารย์จำเนียรศรีละเศรษโถวัดถ้ำเสือวิปัสสนาจังหวัดกระบี่ ท่านได้เผชิญมาก็เล่าเอาไว้ในหนังสือโลกทิพย์ เล่มที่สองร้อยสี่สิบสาม อันนี้เป็นเรื่องที่แปลกมาก แล้วก็เป็นการยืนยันถึงวิญญาณต่างภพต่างภูมิที่มีอยู่จริง แล้วก็ยังมีกิเลสโลภหลงครบถ้วน ท่านได้กล่าวตอนท้ายเรื่องบอกว่าที่อาตมาเล่ามานี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นในมาเลเซียทีเดียว เขาเล่าลือกันมากแต่ว่าทางรัฐบาลเขาห้ามลงข่าวในหนังสือพิมพ์ แล้วตำรวจก็จะคอยมาดูแลใครจะมาถ่ายรูปก็ไม่ได้เขาบอกว่าเสียชื่อเสียงเมืองของเขา หัวหน้าผีที่สิงสู่อยู่ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตตนนี้ภายหลังไปเข้าทรง คนทรงก็บอกว่าเมื่อถูกน้ำมนต์เข้าเต็มร่างนี่ร้อนแสนสาหัสแล้วโกรธเฒ่าแก่เซียงมาก ก็เลยไปทำลายบ้านเฒ่าแก่เซียงเป็นการระบายอารมณ์โกรธ ตอนที่พระอาจารย์จำเนียรและพระครูผันก็เฒ่าแก่เซียงตามมาถึงที่บ้าน เขาเนี่ยจะเข้าไปทำร้ายเฒ่าแก่เซียงอยู่แล้ว เพียงแต่ไม่กล้าเนื่องจากเห็นแสงสว่างพวยพุ่งออกมาจากร่างของพระอาจารย์จำเนียรดูน่ากลัว สำหรับเหตุร้ายที่เกิดขึ้นในซูเปอร์มาร์เก็ตที่ว่าเนี่ยก็เป็นอันยุติลงอย่างเด็ดขาด ทั้งนี้ก็เพราะผีพอใจในข้อตกลงที่ว่า ทางเจ้าของซูเปอร์มาร์เก็ตยอมบริจาคเงินให้แก่มัสยิดปีละสิบเหรียญ ซึ่งเขาถือว่าเป็นเงินจำนวนมากมายมหาศาลเมื่อเทียบกับค่าของเงินเมื่อสองร้อยปีก่อน แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผีพอใจมากก็คือพระอาจารย์จำเนียรทำมัสยิดจำลองไว้ในซูเปอร์มาร์เก็ต บรรดาวิญญาณทั้งหลายซึ่งสิงสถิตอยู่ณที่นั้นก็สามารถเข้าไปทำกิจการทางศาสนาได้ เรื่องผีที่ปีนังเนี่ยเป็นประสบการณ์ทางวิญญาณ ของพระอาจารย์จำเนียรศรีละเศรษโถวัด ถ้ำเสือวิปัสสนาจังหวัดกระบี่ครับ ท่านผู้ฟังเคยได้ยินชื่อหลวงปู่ขาวอนาลโยไหมครับ ถ้าเคยได้ยินชื่อหลวงปู่ขาวก็ต้องนึกถึงวัดถ้ำกลองเพล อำเภอหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานีเมื่อ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีก่อนนั้นยังอุดมสมบูรณ์ด้วยป่าไม้ลำเนาไพรแน่นขนาด มีคนพื้นบ้านอยู่อาศัยนิดเดียว เพราะว่าเป็นพื้นที่ห่างไกลจากความเจริญเหลือเกิน คนที่อยู่ในถิ่นนั้นอาศัยทำไร่แล้วก็หาของป่ามาขายพอประทังชีวิตไปวันๆพวกผู้ชายที่อยู่ตามชายป่าชายดงนะ่ะเรียนรู้เรื่องเข้าป่าล่าสัตว์กันตั้งแต่เล็กแต่น้อย เพราะความจำเป็นจะต้องเสาะหาเนื้อสัตว์มาเป็นอาหาร ประกอบกับสภาพแวดล้อมเอื้ออำนวยด้วยว่าเป็นป่าดงพงทึบเป็นที่อยู่อาศัยของสัมสัตว์สารพัด พวกหนุ่มฉกรรจ์พรานพื้นบ้านก็มีอาวุธประจำมืออย่างดีก็แค่ปืนแก๊ป หรือว่าปืนเพลิงที่ทำเองซะเป็นส่วนมาก อานุภาพก็ไม่ร้ายแรงอะไรนัก ถึงกระนั้นสัตว์เล็กๆพวกเก้งกระจงลิงค่างหรือว่าหมูป่าก็ล้มตายมาเสียนักต่อนักด้วยปืนประเภทนี้แหละ ส่วนกวางใหญ่หรือว่ากระทิงวัวแดง โอกาสที่จะล้มมันให้ดิ้นคาที่โดยปืนแก๊ปนี่ยาก นอกเสียจากจะเจอกันจังๆหรือว่าแอบเข้าไปยิงใกล้ๆแทบประชิดตัวเท่านั้นเอง ที่ตำบลโนนทันอำเภอหนองบัวลำพูภูมิประเทศเป็นภูเขาสลับซับซ้อน มีป่าทึบและดงดิบครอบคลุมแน่นขนัด และเป็นที่พักพิงของสัมสัตว์ค่อนข้างจะชุกชุม พรานพื้นบ้านก็วนเวียนเข้าไปไล่ล่ากันอยู่เป็นประจำ บนภูเขาเขตโนนทันแห่งนี้มีถ้ำใหญ่อยู่ถ้ำหนึ่งชาวบ้านเขาเรียกขานกันว่าถ้ำกลองเพล เนื่องจากภายในถ้ำมีกลองใหญ่อยู่ลูกหนึ่งตั้งอยู่เป็นกลองเก่าแก่โบราณจนประมาณไม่ได้ว่ามีอายุยืนยาวมานานเท่าไหร่แล้ว ถึงขนาดไม้กลองนี่ผุกร่อนหลุดกระจายออกมาเกือบหมด ประวัติกลองโบราณลูกนี้ไม่มีใครรู้ความเป็นมาเอาเสียเลย ว่าผู้ใดหนออุตสาหะขนกลองใบใหญ่ขึ้นไปไว้บนถ้ำในถ้ำบนภูเขาแล้วก็ขนไปด้วยเจตนาอะไร เรื่องนี้เป็นความลึกลับมาตลอดตั้งแต่ปู่ทวดของชาวบ้านโนนทันโน่นแล้ว ภายในถ้ำนอกจากซากกลองใบใหญ่ที่เรียกกลองเพล ยังมีพระพุทธรูปองค์เล็กองค์ใหญ่มากมายหลายขนาดตั้งเรียงรายกันจนทั่วถ้ำมีทั้งที่วางเปิดเผยเป็นแถวเป็นแนวแล้วก็วางกระจายซุกซ่อนอยู่ตามหลืบตามซอกหิน ที่มาของพระพุทธรูปมากมายในถ้ำนี้ก็ไม่ปรากฏว่าผู้ใดนำมาไว้ในถ้ำ แล้วก็เป็นความลึกลับเช่นเดียวกันกับกลองเพลขนาดใหญ่โบราณที่ผุพังแล้วลูกนั้น พระธุดงค์กรรมฐานที่ดั้นด้นข้ามเขา มาจาริกมาเพื่อความวิเวก พอใจถ้ำกลองเพลพอสมควรเนื่องจากว่าเป็นถ้ำไม่อับชื้น มีลมโกรกไหลเวียนทำให้ภายในถ้ำนี่ปลอดโปร่งกำลังสบาย ทิวทัศน์ภายในถ้ำโดยรอบก็ร่มรื่นด้วย แมกไม้เขียวขจีลดหลั่นกันไป ไม่เพียงแต่พระธุดงค์หลายรูปหลายองค์จะผ่านมาเจริญธรรมบำเพ็ญเพียรที่ถ้ำกลองเพล บรรดาพรานพื้นเมืองที่เข้ามาล่าสัตว์หาเนื้อก็ยังแวะเวียนมาอาศัยเงื้อมผาแห่งนี้เป็นที่พักชั่วครั้งชั่วคราว และเมื่อมาอยู่ในถ้ำแห่งนี้คนที่ยังมีกำลังใจย่อหย่อนนี้ย่อมจะรู้สึกอบอุ่นยิ่งกว่านอนกลางป่ากลางดิน เพราะว่ามีพระพุทธรูปมากมายเป็นที่ยึดเหนี่ยว แล้วก็เป็นที่กราบไหว้อธิษฐานขอความคุ้มครองจาก พระรูปนั้นแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยเป็นที่รู้ซึ้งแก่ใจตัวเองดีว่าไม่มีแต่มนุษย์เท่านั้น ที่เคารพบูชาพระพุทธรูปแม้แต่อินพรหมยมยักษ์นาคครุฑภูตผีปีศาจ ก็ยังต้องนอบน้อมสักการะต่อองค์แทนของพระบรมศาสดาที่สร้างขึ้นนี้ พรานบางคนนอกจากจะแสดงความเคารพกราบไหว้ตามวิสัยชาวพุทธ ยังแอบบนบานอธิษฐานขอให้พระพุทธรูปช่วยดลบันดาลให้ตัว มีโอกาสได้ยิงสัตว์ตัวงามๆได้หลายตัวด้วยเถอะ หาได้ฉุกคิดสักนิดไหมว่าพระพุทธเจ้านั้นพระองค์มีแต่พระมหาเมตตากรุณาไม่มีประมาณ ไม่ปรารถนาให้สัตว์โลกทั้งหลายทำร้ายเบียดเบียนซึ่งกันและกัน แล้วทำไมพระองค์จะช่วยดลจิตดลใจสัตว์ป่าทั้งหลายมาถูกยิงตายจากฝีมือมนุษย์ด้วย ที่สัตว์ผู้น่าสงสารต้องมาถูกฆ่าให้ล้มตายกลายเป็นอาหารของมนุษย์ไปนั้น ย่อมเป็นกรรมที่พัวพันกันสืบไปไม่สิ้นสุด เป็นวงวัฏฏะอันน่าอเนจอนาถของผู้โฉดเขลาไม่รู้ว่าตัวได้ก่อบาปสร้างเวรเข้าไป ที่บ้านโนนทันแห่งนี้มีพรานฝีมือดีอยู่คนหนึ่งชื่อพรานบุญหนา เป็นที่รู้กันว่านายบุญหนาคนนี้แบกปืนเข้าป่าเมื่อไหร่ไม่เคยกลับมาด้วยมือเปล่า เป็นต้องได้สัตว์แบกกลับมาทุกครั้ง ก็เป็นที่ชื่นชมยินดีของลูกเมียเพราะว่านานๆทีถึงจะได้กินเนื้อย่างเนื้อต้มอร่อยปากอร่อยลิ้นให้เต็มที่ พรานบุญหนาตัวจริง กับชื่อบุญหนาที่พ่อแม่ตั้งให้มันห่างไกลคนละทางเลย ทั้งนี้เพราะว่านายบุญหนาเนี่ยมีอุปนิสัยสันดานห่างไกลจากคำว่าบุญเหลือเกิน เพราะแกไม่ชอบทำบุญทำทานสร้างกุศลอะไรทั้งนั้น ไม่เคยเชื่อเรื่องบาปเวรกรรมดีกรรมเลว บุญหนาเชื่ออยู่อย่างเดียวคือท้องอิ่มนี่เป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตของเขาก็เป็นของธรรมดา เรื่องกฏแห่งกรรมสวรรค์นรกนี่ไม่เคยอยู่ในความคิดของพรานบุญหนา เวลาออกไปล่าสัตว์ก็ถือว่าสัตว์ป่าเกิดมาเพื่อเป็นอาหารของคน เพราะฉะนั้นการยิงสัตว์ล้มลงไปดิ้นกระเดวกระเดวต่อหน้านี่ ก็เป็นเพราะว่ามันเซ่อซ่ามาหาที่ตายเองถ้ามันไม่เข้ามาขวางทางปืนมันก็ไม่ต้องตายจะมาโทษตัวเขาได้ยังไง นี่คือความคิดความเชื่อของพรานบุญหนา เสร็จแล้วมีอยู่วันหนึ่ง พรานบุญหนากับเพื่อนพรานบ้านเดียวกันสองสามคนก็พากันออกป่าไล่ล่าหายิงสัตว์ แยกย้ายกันตระเวนหาตามทุ่งหญ้าที่พวกเก้งกวางชอบลงมากิน แต่ก็ไม่พบพรานแม้แต่สัตว์ เงาของสัตว์ยังไม่เจอเลย พรานบุญหนาไปซุ่มตามหนองน้ำดินโป่ง ซึ่งตอนเย็นสัตว์มักจะลงมากินน้ำกินดินโป่งก่อนที่จะขึ้นไปหลบนอนบนภูเขา แต่ประหลาดเย็นวันนั้นไม่มีสัตว์กล้ามกลายเข้ามาเลย พรานบุญหนากับเพื่อนพรานก็จำเป็นต้องนอนค้างอยู่ในป่าหลายคืนเนื่องจากยิงสัตว์ไม่ได้เลย อาศัยว่ามีข้าวสารบ้างพริกเกลือใส่ย่ามสะพายกันมา พอจะหลามข้าวแล้วก็เก็บป่าอาผักป่ามาต้มกิน ประทังความหิวไปไม่ถึงก็อดอยาก แต่ว่าทุกคนก็เริ่มหงุดหงิดเพราะว่าหาเนื้อไม่ได้ โดยเฉพาะตัวพรานบุญหนานี่ออกอาการโมโหโกรธายิ่งกว่าใคร เสียแรงได้ชื่อว่าเป็นพรานฝีมือดีที่สุดของโนนทัน รู้แหล่งสัตว์แหล่งน้ำทะลุปรุโปร่ง มาคราวนี้เหมือนสิ้นฝีมือ พาพวกมาเดินย่ำจนเหงื่อตกแล้วตกอีกก็ยังหาสัตว์ป่าไม่ได้สักตัว วันนั้นพรานบุญหนากับพวก หากัน ตั้งแต่ย่ำรุ่งจนล่วงเข้าบ่ายแดดจ้าก็ยังหารอยสัตว์ไม่ได้แม้แต่รอยเดียว ทั้งเหนื่อยทั้งหิวกันทั่วหน้า ทั้งหมดก็พากันขึ้นเขามาจนถึงถ้ำกลองเพล แล้วก็เข้าไปหลบแดดหลบร้อนอยู่ที่ปากถ้ำวันนั้นพรานบุญหนาอารมณ์ขุ่นมัวยิ่งกว่าทุกวันบ่นบ้างึมงำด้วยความฉุนเฉียวไม่หยุดปาก พรรคพวกก็ได้แต่ปลอบใจไปตามกัน เพราะว่าไม่รู้ว่ามันเกิดอาถรรพ์อะไรสับ สัมสัตว์ทั้งหลายจึงได้สูญหายไปจนหมดป่า พรานบุญหนามองไปมองมาเห็นพระพุทธรูปเรียงรายอยู่ในถ้ำ สันดานพรานผิดมนุษย์ก็พลุ่งพล่าน อ่ามันก็บอกพวกบอกว่าที่หายิงสัตว์ไม่ได้มาหลายวันเนี่ย ต้องเป็นเพราะพระพุทธรูปพวกนี้แน่ที่ร่ายมนต์ขับไล่พวกสัตว์ป่าหนีหายไปหมดไม่ยอมให้พวกเรายิง เพื่อนๆพรานก็พากันหัวเราะด้วยความขบขันที่เจ้าพรานบุญหนามันเกิดความคิดพิเรนขนาดนี้ คนหนึ่งก็บอกว่าเอ้ยเอ็งจะไปโทษพระพุทธรูปได้ยังไงบุญหนา พระพุทธรูปท่านเป็นอิฐเป็นปูนท่านจะเอาปัญญาที่ไหนไปสวดมนต์ไล่เก้งไล่ควางให้หนีได้ พวกเราอาจจะทำอะไรผิดเจ้าป่าเจ้าเขาจนท่านพิโรธโกรธเกรี้ยวหรือเปล่า ท่านถึงได้บังตามองหาสัตว์ไม่เจอเราวะ พวกเอ็งไม่เชื่อก็เรื่องของเอ็งแต่ข้าเชื่อ มันต้องเป็นพระพุทธรูปพวกนี้แน่เลยที่สวดมนต์ขับไล่ไม่ให้สัตว์ป่าเข้าทางปืน เอ็งคอยดูนะเดี๋ยวข้าจะสั่งสอนพระพุทธรูปพวกนี้ ให้สำนึกเสียทีว่าอย่ามากลั่นแกล้งคนอย่างข้าอีกว่าแล้วพรานบุญหนาก็คว้าไม้ไผ่ท่อนหนึ่งที่ทิ้งอยู่ตรงพื้นถ้ำขึ้นมา เดินไปที่แถวพระพุทธรูปที่ตั้งเรียงกันเป็นแถว หลายสิบองค์มันใช้ไม้ท่อนนี้ฟาดกระหน่ำไปที่องค์พระทีละองค์ทีละองค์ปากก็พูดข่มขู่เหมือนคนบ้าเสียสติ จำไว้นะ ทีหลังอย่าทำอย่างนี้นะพระนะถ้าไล่สัตว์หนีไปอีกนี่จะทุบไปหัวหลุดเลยพังหมดไม่ให้เหลือ พวกเพื่อนเห็นพรานบุญหนามันกล้าทำหยาบช้าลามกถึงขนาดนี้ ก็ตกใจรีบร้องห้ามเสียงหลงเพราะว่า บุญหนาฟาดไม้ตีใส่ไม่เลือกจะเป็นส่วนไหนของพระพุทธรูป มึงหยุดนะทีไอ้บุญหนา มึงรู้ป่ะมึงทำอะไรลงไปจะไปตีพระพุทธรูปนี่มันเป็นบาปเป็นกรรมมึงตกนรกจริงนะเว้ยกูไม่เชื่อเรื่องบาปเรื่องกรรม ถ้าบาปกรรมมีจริงจะมาทำอะไรกูได้ พวกมึงน่ะมันโง่เง่าไปเชื่อพระมันหลอกอยู่ได้มีบาปมีกรรมมีนรกสวรรค์ มันหลอกให้เอาข้าวไปถวายมันดิ ถ้ามีจริงพาข้าไปดูหน่อยสิว่ามันอยู่ตรงไหนถ้าไม่เห็นกับตาแต่ข้าไม่เชื่อหรอก พูดแล้วพรานบุญหนาก็ฟาดไม้ท่อนเข้าใส่พระพุทธรูปไม่ยั้งมือ บางองค์ถูกตีเสียนเต็มเหนียวหงายหลังพลึงลงไปกลิ้งอยู่กับพื้นก็มี พรานบุญหนาระบายอารมณ์โมโหโกรธายังไม่สะใจ มันเดินอ้อมไปหลังองค์พระตีกระหน่ำแผ่นหลังพระพุทธรูประมาเรื่อยตลอดทั้งแถวเลย เสร็จแล้วมันบอกว่าเดี๋ยวจะหัดพระพุทธรูปให้เหมือนหัดแถวทหารจะสั่งให้พระหันซ้ายหันขวาให้ดู เพื่อนพรานนี่นั่งขนลุกขนพองไปตามๆกันต่ออาการหยาบช้าของมัน จะว่ามันเกิดเสียสติวิกลจริตบ้าขึ้นมาฉับพลันทันทีก็ไม่ใช่เพราะมันก็ยังสติดีทุกอย่าง เพียงแต่ออกอาการคลุ้มคลั่งเท่านั้นเอง พวกเพื่อนของพรานบุญหนาทนเห็นมันทุบตีพระพุทธรูปจนล้มคว่ำขมำหงายต่อไปไม่ไหว ก็รีบเก็บของสะพายย่ามคว้าปืนคู่มือเดินหนีลงจากถ้ำกลองเพลหมดทุกคน ปล่อยพรานบุญหนาบ้าอยู่คนเดียว พอเห็นพวกไปกันหมดก็โยนท่อนไม้ทิ้ง เสร็จแล้วก็เดินจำอ้าวอ้าวตามหลังไป กลับมาถึงหมู่บ้านกันหมดทุกคนแล้วโดยไม่มีเนื้อมีหนังอะไรติดมือมาเลยสักอย่างเดียว พรานบุญหนาก็ยิ่งหงุดหงิดฉุนเฉียวจนลูกเมียเข้าหน้าไม่ติด พวกเพื่อนพรานที่ร่วมทางไปด้วยก็เอาเรื่องที่บุญหนากระทำอุบาทหยาบช้าต่อพระพุทธรูปในถ้ำกลองเพล ไปเล่าให้แก่ชาวบ้านฟังชาวบ้านก็พากันปลงสังเวชอเนจอนาถที่มันกล้าล่วงเกินสิ่งที่เคารพบูชาสูงสุดในพระพุทธศาสนาไปถึงเพียงนั้น แต่ก็ไม่มีใครไปพูดจาอะไรเพราะรู้นิสัยมันว่ามันเป็นคนดื้อรั้นไม่กลัวใคร ขี้โมโหอารมณ์ร้ายเหลือกำลัง คืนแรกที่กลับมาถึงพรานบุญหนากินข้าวกินปลารสอร่อยถูกปากถูกคอ กินข้าวอิ่มแล้วก็ตั้งใจจะนอนหลับให้เต็มที่เพราะมันเหนื่อยตอนที่ย่ำเดินจากป่ามาบ้านแทบไม่ได้หยุด ยังไม่ทันได้เข้ามุ้งดับไฟนอน มันก็เกิดอาการวิปริตผิดปกติเริ่มคัน ทั้งแสบทั้งร้อนเจ็บคันไปทั่วตัวอย่างไม่มีสาเหตุ อาการนี้เกิดขึ้นรวดเร็วฉับพลันแล้วก็ลุกลามใหญ่โต ลูกเมียพรานบุญหนาก็ตื่นตระหนกตกใจรีบหาสมุนไพรตัวยาที่มีอยู่ติดบ้านเอามาบดมาฝนชโลมทาให้ แต่ตัวยาไม่มีความหมายอะไรเพราะอาการปวดแสบปวดร้อนที่กำเริบขึ้น ไม่ได้ผ่อนคลายเลย ชั่วเวลาไม่นาน ตัวพรานบุญหนาก็บวมเห่อเป็นปื้นริ้วริ้วพาดไปทั่วตัวไม่เลือกนอกร่มผ้าในร่มผ้า เหมือนหนึ่งว่ามีใครเอาท่อนไม้มาฟาดจนปูดโปนเป็นที่น่าสยดสยอง ตอนแรกๆก็เจ็บแปลบแสบซ่านไปทั่วร่าง พรานบุญหนาก็กัดฟันอดกลั้นไม่ยอมให้มีเสียงอะไรหลุดจากปากตามวิสัยคนทรหด แต่ยิ่งนานไปความปวดร้าวทรมานมันยิ่งกระพือโหมขึ้นเรื่อยๆในที่สุดก็ฝืนทนสุดฝืน พรานบุญหนาร้องครางระงมดิ้นพรานเนี่ยน้ำตาไหลพรากยังกับเด็กๆข่าวที่บุญหนาเกิดอาการโรคประหลาดทรมานขึ้นมาอย่างกระทันหันก็กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านแห่กันมาดูตามประสาอยากรู้อยากเห็นเต็มบ้านไปหมด หลามไหลลงไปยืนออทั่วลานหน้าบ้าน คนที่รู้เรื่องพรานบุญหนาไปทำอุบาทกับพระพุทธรูปในถ้ำกลองเพลก็โจทขานกันเซ็งแซ่ว่า เป็นเพราะบาปหนากรรมชั่วนั่นแล้วถึงได้ดลบันดาลให้มันได้รับทุกขเวทนาทันตาเห็นอย่างนี้ ส่วนเพื่อนพรานซึ่งร่วมทางกันเข้าป่า ไม่อยากจะขึ้นไปเยี่ยมดูอาการถึงบนบ้านเพราะรังเกียจว่าพรานบุญหนามันทำกิริยา หยาบช้าเหลือจะกล่าวก็ได้แต่เล่าสาเหตุที่พวกตัวไปเห็นมันทำอุบาทอย่างไร ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ไปที่บ้านคนป่วยที่กำลังนอนครางโอยโอยโอยไม่อายใคร ตอนแรกก็พูดจากับมันถามสาเหตุถึงเกิดโรคภัยร้ายแรงแบบอ้อมไปอ้อมมา เพราะรู้ว่าคนคนนี้มิจฉาทิฏฐิดื้อรั้นเหลือกำลัง แล้วผู้เฒ่าก็ยกเอาเรื่องบาปเวรมีจริงมาพูดโดยเฉพาะเรื่องพระพุทธรูปซึ่งเป็นพระรูปแทนองค์พระพุทธเจ้า ย่อมมีเทวดาปกปักรักษาถ้าใครไปลบหลู่แล้วเทวดาย่อมแสดงฤทธิ์ลงโทษเอาได้ เสร็จแล้วท่านผู้เฒ่าก็ลงท้ายดื้อๆบอกว่าไอ้บุญหนาเอ็งเคยไปทำการหยาบช้าต่อพระพุทธรูปมั่งหรือเปล่าล่ะ พรานบุญหนากำลังเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดแทบจะขาดใจตายเสียให้ได้ ความพยองดื้อรั้นดันทุรังก็หดหายไปไม่มีเหลือ ก็เชื่อว่าไอ้ที่เกิดอาการอย่างนี้คงจะเกิดจากความบ้าคลั่งที่ตัวออกฤทธิ์ ผ่านเอากับพระพุทธรูปในถ้ำกลองเพลแน่นอน ก็ยอมเปิดปากเล่าเรื่องที่ตัวใช้ไม้ทุบตีพระพุทธรูปในถ้ำนะ ผู้เฒ่าฟังแล้วก็ได้แต่สังเวชใจที่มันทำชั่วไว้สาหัสสากรรจ์ ใจนึงก็อยากให้มันตายดิ้นไปซะเดี๋ยวนั้นที่มันกล้าลบหลู่ แต่อีกใจนึงก็อดเวทนาสภาพมันไม่ได้นะผู้เฒ่าก็บอกว่า เอ็งนี่มันร้ายจริงๆนะไอ้บุญหนา มีทางเดียวจะพอผ่อนหนักเป็นเบา เอ็งต้องไปสารภาพผิดไปขอขมาลาโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในพระพุทธรูปในถ้ำกลองเพลทั้งหมดนั่นแหละ ถ้าท่านเมตตาอภัยก็คงจะพอรอดตายได้หรอก โอ้ยขับไปไม่ไหวจริงๆพ่อแก มันเจ็บอ่ะมันปวดจนกระทั่งลุกนั่งแทบไม่ไหวหรือจะตะเกียกตะกายไปถึงถ้ำกลองเพลกลางป่ากลางเขาได้ไงเวลานี้ก็ยอมรับผิดแล้วใจข้าทำยังไงเพื่อไถ่โทษก็ยอมทำทุกอย่างอะ พอเฒ่าก็เลยให้คนไปเชิญพระพุทธรูปบูชามาองค์หนึ่งมาวางไว้ เสร็จแล้วดอกไม้ธูปเทียนเอามาด้วยให้พรานบุญหนามากราบไหว้น้อมใจไปที่พระพุทธรูปในถ้ำกลองเพล ขอรับผิดที่ได้กระทำกิริยาจ้วงจาบหยาบช้ามาทั้งหมดด้วยความโง่เขลาเบาปัญญา พร้อมมาขอสัญญาจะไม่แสดงกิริยาลบหลู่ดูถูก ต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปชั่วชีวิตขอให้เทวดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดอโหสิกรรมด้วยเถอะ พรานบุญหนาก็ยอมทำตามที่พ่อเฒ่าแนะนำทุกประการด้วยความสำนึกสิ้นพยศยอมรับว่าบาปเวรและกรรมดีกรรมชั่วมีจริง หลังจากพรานบุญหนากราบกรานขอยอมรับผิด ขออภัยโทษต่อพระพุทธองค์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พักหนึ่งอาการปวดร้าวทุรนทุรายก็ค่อยๆคลายความทรมานลงอย่างน่าอัศจรรย์ ยิ่งทำให้พรานบุญหนาเชื่อแล้วว่านรกสวรรค์ผลกรรมนั้นมีจริง สองสามวันต่อมามันก็หายเป็นปกติรอยบวมเป็นปื้นแดงช้ำทั่วตัวยุบหายไปหมด คราวนี้พรานบุญหนารีบจัดหาดอกไม้ธูปเทียนไปที่ถ้ำกลองเพล ขอขมาลาโทษต่อความผิดที่ได้กระทำไป แล้วก็ยังให้สัญญาเบื้องหน้าพระพุทธรูปณที่นั้นว่าจะขอวางปืนเลิกละการเป็นพรานป่าไล่ล่าชีวิตสัตว์อย่างเด็ดขาดตราบสิ้นลมหายใจ ด้วยความกลัวผลกรรมที่เบียดเบียนทำลายชีวิตสัตว์ป่ามาไม่ใช่น้อย ซึ่งข้อนี้ไม่อาจจะแก้ไขอะไรได้แต่ต่อไปภายภาคหน้าจะไม่ขอเพิ่มบาปเวรแก่ตัวอีก ถ้ำกลองเพลแห่งนี้ท่านผู้ฟังเป็นสถานที่สัปปายะที่พระธุดงค์กรรมฐานมากมายหลายองค์ท่านแวะเวียนผ่านมาปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียร โดยเฉพาะหลวงปู่ขาวอนาลโย ศิษย์สายพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ ซึ่งได้มาบำเพ็ญสมณธรรมที่ถ้ำกลองเพลด้วยความพอใจในความสงบสงัด เบื้องปลายชีวิตของหลวงปู่ขาวท่านได้จำพรรษาอยู่ที่ถ้ำกลองเพลแห่งนี้ แล้วก็สร้างเป็นวัดป่านามว่าวัดถ้ำกลองเพลอำเภอหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานี ตราบจนกระทั่งหลวงปู่ละสังขารขันครับ